ทุกท่าน ผมช่างเจตจากสำนักจักรเย็บผ้าลพบุรี .com จักรคันนี้นะครับเพื่อนๆเป็นจักรโพ้งนะครับ ม้าบินนะครับ Flying Horse เรามาดูนะครับว่าเป็นของท่านใดนะครับ กล้องมาใกล้ๆเลยนะครับ จักรคันนี้ส่งมาจาก ดุสิตกทมนะครับ เป็นของคุณสุดาวันนะครับ คุณพี่สุดาวัน ตอนมานะครับเพื่อนๆสภาพก็สนิมกินเนื่องจากพี่เขาไม่ได้ใช้มันจะฝืดมากเลยนะครับ ทีนี้ก็ได้ปรับปรุงนะครับ แล้วก็ได้ modify ให้พี่เขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝีเข็มกันเลยนะครับ ว่าเป็นเช่นไรหลังจากทำแล้วนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อนๆก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเย็บกันเลยนะฮะ นะครับ ลื่นนะครับลื่น เก็บสวยนะครับ เดี๋ยวเราลองโพ้งเยอะๆเลยนะฮะ พี่เขาก็บอกว่าให้ ทำให้เนียบเลยนะครับ ใช้ได้ธรรมดา3ดอกนะฮะ ตามใบสั่งนะฮะ ใช้ดีนะครับพี่ลื่นนะฮะเอามา จักรใหม่สู้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันสัก2ชั้นดูเดี๋ยวผมตัดก่อนผ้าชิ้นใหญ่เกินไป ใบมีดคมเฉียบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลอง2ชั้นกันนะฮะผ้าหนาๆว่าไปได้ไหม สวยเลยนะฮะ เอาแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการส่งจักรมาซ่อมก็ยินดีนะครับ ช่วงนี้ ก็ต้องรักษาสุขภาพกันเช่นเคยนะครับ เนื่องจากว่าโรคโควิดระบาดร้ายแรงนะครับ แล้วก็เยอะมากนะครับ แทบทุกจังหวัดนะครับ ทุกพื้นที่นะครับ ไปไหนมาไหนเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ ป้องกันตัวเองจากโรคโควิดนะครับ แต่ตอนนี้ช่างเจตอย่างที่บอกนะครับ อยู่คนเดียวไม่มีลูกค้านะครับ ลองจักให้เพื่อนๆถอดแมสได้ ถ้าลูกค้ามานะ เพื่อนๆมาจะปิดแมสนะครับ เดี๋ยวจะเอ๊ะทำไมมาเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ใส่แมสนะครับ อันนี้ก็อยู่ทิ้งระยะกับลูกชายนะครับ ก็ด้วยความขอบพระคุณมากมายเลยนะครับ ที่ไว้วางใจให้ ที่ส่งจักรมาให้ซ่อมนะครับ ช่างเจตก็มีความยินดีรับใช้ให้บริการสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ